กระบะผ่อน สี่พัน อยากได้กันมาเยอะถามกันมาแยะ วันนี้มาให้ชมกันครับเชฟโรเลตปี สองพันสิบเก้า ทั้งสีขาวและสีดำ
Wow.
วันนี้จัดให้ทุกคนแล้วครับ สองแสน กว่าบาทเท่านั้น และผ่อน สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา รีบมาเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้ที่ดีร่ำรวยอุดรธานี ออกรถศูนย์บาท ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีภาษี ฟรีพรบ ฟรีประกันภัยรถยนต์ บริการซ่อมศูนย์เชฟโรเลตหนึ่งปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี เช็คฟรี สามสิบ วันทุกอาการนะครับ และก็ยังมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณตลอดชีพเลยครับผม สนใจอยากจะได้กระบะที่ผ่อนถูกถูกก็ทักมาได้ครับ บ้านเขียว at D R R U D ทำสัญญาให้ถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านออกได้ทั่วประเทศไทยกับเรา ดีร่ำรวย รถสวย รถดี แล้วเจอกันครับ